สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่หญิงมาชวนทุกคนฝึกพูดภาษาญี่ปุ่น ที่สามารถใช้งานได้จริงอีกเช่นเคยนะคะ สอนโดยผู้มีประสบการณ์การใช้งานภาษาญี่ปุ่นโดยตรงค่ะ มาฝึกกันเลย ゆっくり考えてから決めよう ค่อยๆคิดแล้วมาตัดสินใจกันเถอะคำว่าゆっくりแปลว่าค่อยๆนะคะ考えるแปลว่าคิดนะตรงนี้หลังจากที่คิดแล้วค่อยมาตัดสินใจกันนะคะ ตรงนี้เป็นการพูดแบบให้กำลังใจหรือบอกกับเพื่อนเรา หรือบอกคนในครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ今すぐ決めなくても大丈夫ですไม่จำเป็นต้องตัดสินใจในตอนนี้ก็ได้นะ今คือตอนนี้すぐในทันที決めるตัดสินใจ แต่ถ้าเกิดเป็นรูปไวยากรณ์นะคะ เตฟอร์มแล้วก็เตโมแล้วก็ตามด้วยประโยคถัดมาคือก็ได้เนาะนี่ก็คือไม่จำเป็นต้องตัดสินใจในตอนนี้ก็ได้床に物を邪魔に置かないでกรุณาอย่าวางของบนพื้นเกะกะขวางทาง床คือพื้นโมโนคือพูดถึงสิ่งของ邪魔ขวางทาง邪魔に置かないでนี่คือภาษาพูดนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาแบบเต็มยศก็คือ床に物を邪魔に置かないでください。腕を後ろで組んだไขว้แขวนไว้ด้านหลังนะคะ หรือเอาแขนเนี่ยไขว้ไว้ทางด้านหลัง อุเดะคือส่วนของท่อนแขน อุชิโร่ด้านหลังคุมุก็คือไขว้กันนะคะ เป็นคำกริยาที่ใช้กับทั้งขาแล้วก็แขนนะคะ ถ้าขาก็คืออาชิโอคุมุคือนั่งไขว่ห้างเองนะคะ父は腕組みをしてサッカーの試合を見たพ่อกอดอกดูการแข่งขันฟุตบอล จิจิหรือโอโต้ซังจะพูดถึงพ่อของตัวเองนะคะ ส่วนพ่อของคนอื่นก็จะโอโต้ซังหรือโอโต้สมะ腕組みをするกอดอก試合การแข่งขันソファの上に携帯を置いたよวางมือถือไว้บนโซฟาโซฟาの上บนโซฟา携帯電話หรือ携帯แปลว่ามือถือโออิตะเป็นรูปอดีตนะคะ เป็นใช้ในภาษาพูด แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาแบบเต็มยศเนาะ置きました足を組んで座ると姿勢が悪いถ้านั่งขาไขว่ห้างบุคลิกแย่ตรงนี้足を組むคือนั่งไขว่ห้างนะคะ อันนี้เป็นคำกริยาสองตัวอยู่ในประโยคก็ต้องอีกตัวแรกก็ต้องเป็นรูปติฟอร์มเนาะ足を組んで座る同じ姿勢で長く座ったら足がつったนั่งท่าเดิมนานๆ ขาเลยเป็นตะคริว ตรงนี้ถ้านั่งเนื่องจากว่านั่งท่าเดิมนานๆ ขาก็เลยเป็นตะคริวนั่นเองนะคะお風呂に入ってからすぐ寝たพอแช่อ่างอาบน้ำแล้วก็เข้านอนในทันทีคำว่าโอฟุโรนิไฮรุเป็นเซตคำนะคะ เราต้องจำนะคะ แช่อ่างอาบน้ำสุกุแปลว่าทันที疲れすぎて何も食べたくないเหนื่อยมากจนไม่อยากกินอะไรเลยคำว่า疲れすぎるแปลว่าเหนื่อยมากจนเกินไป何もคือไม่เลยต้องใช้กับรูปปฏิเสธ話をそらさないで今のことを最後まで話してอย่าเปลี่ยนเรื่องกรุณาพูดเรื่องนี้ให้จบ ยังไงลองไปฝึกดูนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ